น้ำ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  ใกล้สิได้กินเลยได้พี่น้องแกงหน่อไม้เฮานี่ หิวข้าวเลยเนาะ สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็พบกับสาว Sopha เด้อมื้อนี้สาว Sopha กับสิพาพี่น้องไปลุยเนาะลุยหาหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้หาเอารถไถไป แต่ละมื้อนี่เฮาย่างแต่ว่ามื้อนี้หาเอารถไถไปนี่ไปทำกันหลายๆคนเลย กับพี่ยอด ไปดี สบายดี แล้วก็กับทางหลังเนาะ
นั่งไปถ่ายบ่
คงบ่ได้ถ่าย เออ ได้บ่
ได้บ่ได้
บ่ได้บ่
ถอยก่อนถอยถอยก่อน ถอยก่อน เออ
อยู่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 
ได้แล้วได้แล้ววิ่งงอดูพี่
โอ้ย ว้าวโอ้เก่งเลยมุนแห้งเลยน้องมุน
แม่งเก่า ขนาดตีนปีบอยเด้
เอออ้าวยังบ่ได้อยู่นำเขาเนาะว่าผู้ได้ทางเขามาเขาไปช่วงยามพ้นกันแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยพ้นทางกัน
อยู่รถอยู่รถ อยู่รถอยู่รถ
เป็นไรจียอน ม่วนบ่
ลงไม่ลงไม่
ว่าเขาไปยามฝนนะเขายามแรกมันก็บ่มีหน่อไม้
อ้าว มันลุกไปเลยนะไอ้ว่าไร
หลายหน่อไม้ก็มีแต่ยามฝนนี่แหละหน่อไม้หลาย มาโหลดเบิ่งทางไปนำกัน อ่าตก ได้ดูเด้
เด้
บ่ได้ไปเด้อปูเด้อ น้ำ
น้ำได้
น้ำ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 
น้ำน้ำน้ำไม่ถูกหยุดหยุดหยุดพอแล้วพอแล้ว หยุดหยุดบ่วิดบ่วิดบ่วิดซ้ำถอยอยู่
บ่ได้พี่น้องเอ้ยค่าน้ำเอ้า หูน้ำก็หักกระตาบัดนี้ ค่าน้ำบ่นี่พี่น้อง
บ่ได้
โอ้
มาพี่แม่มึงสิมา
ว้าตกหมดค่าค่ารถเออค่าน้ำเนาะ
บ่นะคนนะ
บ่ได้ค่าขี้ต้มได้ค่าน้ำบัดนี้ โชเฟอร์ อันอันนี้ก็เครื่องบ่วงพี่น้องได้หลายหมด บ่วง ชิมบ่ยอเอ้า ระหว่างทางเข้าไปนี่ก็เนาะเฮาก็สิเห็นแหละแบบของอยู่ของกินเป็นหมากมงไม้ป่านะอันนี้ก็เอิ้นว่าหมากบ่วงเด้อกินได้พี่น้อง รสชาติมันสิอันหวานๆถ้าว่าตัวบ่สุกก็อยากส้มๆคนก็ลิ้นหยีๆอยู่นี่ค่ะ <laughs> ว้าตุ๊ รถนี่ไปก่อนแล้วเฮานี่ย่างเอา <laughs> เป็นไรย้อน พี่ลาพี่มาทางแจพี่ ยามฝนเนาะเป็นขี้ต้มมื่นไอ้แหละแตะๆนี่ เห็นบ่ทางไปกะ ยากพี่น้องเอ้ย โชเฟอร์สองคน เอื้อยก็ไม่ โอ้โอ้โอ้ ว้าต้องมีแต่น้องขี้ต้มได้บัดนี้ได้ เป็นจังไดเด้รถเฮานี่ คือทางเขาบ่ค่อยเที่ยวเนาะ โอ้
บอกดีลงเลย
เช็ดเช็ดเช็ด อ้าวตีข้างหน้าสูงกว่า
เอาแล้ว
จอดบ่บ่สิลงได้นี่ อ้าว รถกันติดๆขัดๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ตีมันลงแล้ว
เหมือนทางเข้าไปข้างพุ่นบ่บิ๊ก โอ้ขึ้นคนใหม่เลย ว้าตัวทางยากสุดเลยได้นี่ค่ะ ใครจะได้มุดมาครึ่งรถซอย อันมีแฮง
ยอดเลยไปสิญาติแค่ไปลงจะลง
<laughs> ทางไปนี่พี่น้อง ตัวหน่อไม้ตัวนี้ก็คือใหญ่แห้งนะพี่น้อง นี่แหละเรามาหาไก่หน่อไม้ก็ได้หน่อใหญ่ ไม่ก็พอได้นะพี่น้อง
มันมีน้ำ
มีน้ำนะย่าล่ะเด็ดตัวผู้ ได้บ่ หลานสาวมาหาน้ำมื้อนี้ เห็นอยู่บ่แม่ อืมมันน่ะบ่เห็น เอาก็สิฮักฮักแล้วก็ไปสอมบอนเดียวเนาะแม่ ฮอดหมองหาแล้วก็แยกกันไปคือเก่าเฮามาแหละ พอได้อยู่ได้หน่อไม้กะ มันเป็นดวงเหี่ยวหมดแล้วพี่น้องเอ้ยหน่อไม้กะ โอ้ สองผัวเมียนี่ มาหาก่อนเลย เวลาหมด เห็นอยู่เนาะ หน่อไม้บงหน่อไม้ยังเอาหมดหน่อหน่อยหน่อใหญ่ เนี่ย
ได้อยู่บ่
เห็นอยู่คือบ่เต็มกระสอบจักเถื่อนี่
ฮะ
ไปถอกแล้วบ่
บอกได้แค่นี้
โอ้ถอกเลยเทื่อหนึ่ง หน่อไม้บงก็ดวงเหี่ยวหมดเลย บัดนี้สาว Sopha ก็มากับแม่ได้ปะให้ย้อนถาอยู่ รถไถเพราะว่าทางมันหกนะ ทางไปนี่มันได้ก้มได้โง่เนาะ สาว Sopha ก็เลยให้จีย้อนถา ที่คุณเอา
เออ
เดี๋ยวลาไปทน
ได้ได้
เอาไปส่งบ่ เอาไปส่ง เฮาสิหักเอาหักเอาแล้วก็ไปส่งบัตรเดียวนี่เอ้ยก็ไปส่งอีกแหละ เด็กๆน้อยๆเอาหมดเลย
เพาะได้อย่างหมด
มาบ้านสาว Sopha นี่บ่ต้องห่วงพี่น้องนะอยู่แนวกิน สาว Sopha พามาหาหน่อไม้แล้วเนาะ
กกนี่บ่
ไปแยกบอลนะมันนี่นะ
เนี่ยมันกกกระบอกนี่กันนี่ กันในชั้นนี่เนี่ยกกกระบอกใหญ่จ้ะนี่ก็ขาดแน่
อันนี้น้องลำยองเนาะ
ลงไปทางนั้นน่ะถือว่า
ไปได้ลำยอง
งูมาทางนี้
เมื่อยเมื่อยเนี่ย บี เอฟ ซี ให้ถ่ายลำยองให้เบิ่งเอาถ่ายเลยเด้อนี่ แต่ว่ามื้อนี้เฮาพักโรงเรียนเนาะเป็นวันพักโรงเรียนมื้อนี้เฮามาหาหน่อไม้
ยาวอุ่นใส่
อันนี้ทีมงานเฮาพักผ่อนก่อนนี่เมื่อย ผู้ปอกกระปอก ผู้ใดอันผู้เพื่อรถนี่ปอกปอกท่า สอมพร้อม
เก็บเก็บหัวเข่าไปบ่ได้
เขาเอ่ยบ่ได้ไปสวนยางเด้อมื้อนี้เฮาก็ได้โอกาสมาหาหน่อไม้ อันเขาเจ้าไปขีดยางแต่ละมื้อนี่ก็ไปหับจ้างเด้อพี่น้องเด้อหับจ้างขีดยางให้เวียดได้บ่แม่นว่าสาว Sopha นี่มีสวนยางเด้อ มี เอฟ ซี ผู้หนึ่งเข้าใจผิดว่าสาว Sopha มีสวนยางโอ้บ่มีพี่น้องเอ้ย
รับจ้างเขารับจ้าง
ไปรับจ้างสาว Sopha นี่บ่ได้มีหยังเป็นของตัวเองดอก
ไปคอยเวียด
รับจ้างเวียดนี่แบบว่า อันนี้มีพ้นตกเขาก็ยังโทรนำอยู่ได้ให้ไปขีดยางแต่ว่าเฮามาหาหน่อไม้ก่อนมื้อนี้พักผ่อนนะ
บ่มีแนวกินบ่หา
อืมหาไว้กินได้มื้อเด้แต่ยามแลงนี่บ่มีแนวกินได้คันเฮาบ่หาเฮ็ดทงไว้ ก็เลยเสียสละมาหาซ้ำมื้อหนึ่งแต่ว่าอันนี้เขายังโทรนำอยู่นะโทน เขาโทรนำไปขีดยางอยู่
ความสำคัญนั่น
หับจ้างเด้อพี่น้องหับจ้างขีดให้เวียด
กำคอนเวียด ซ้ายดู โอ้
หน่อไม้ก้อนนี้ก็คือหลายแห้งเลยพี่น้อง แต่ว่าเขาถือก้อนที่เขาเจ้าบ่ได้เอามาดิ โอ้โห
บ้านจะกินง่ามันบ่
หลายแห้งนี่เนาะกินทางงามาเลย ชุกมาเลยเนี่ย อันนี้ก็คือหมากไหม้แล้วดูพ้นเด้อพี่น้องนี่หมากเหมานะพอได้อยู่ได้กิน เป็นหมากไปป่ายชนิดหนึ่งที่แซ่บได้ เอาตำกินก็แซ่บ นี่
หัวมัน
โอ้ไปหมดงาเลย สายเจ้าเห็นบ่ โอ้หัวใหญ่ฮักก็ได้ฮักแล้วไม่ยอดเดียวบ่แต่มานี่ ฮักก็ลงแต่รถ ซุปเปอร์เฮานี่เจ็บขาบ่สามารถไปหาได้ มีแต่นางสอบน้ำใหม่ท้าทีมงานเฮาสิตั้งจุดบอนห้องระบายเนาะเพราะมันมีน้ำมีมีหยังหั้นนะแล้วก็เฮาก็สิแกงหน่อไม้อยู่หมองนี้
ได้อยู่ดังทาง
ไอ้ทีมงานดังไฟฟืนเฮานี่ก็ฟืนเปียกเลย นี่ของยุ่งยากในการทำมาป่าก็คือ เฮาสิดังยากงานฟืนเปียก มื้อนี้สาว Sopha ก็สิแกงหน่อไม้อยู่ป่าเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวป่าเด้อพี่น้อง หาหน่อไม้ก็กินข้าวกินน้ำ เขาเอื้อยนะยังอัน ยังไปหาหน่อไม้ต่อแต่ว่าเฮากับลำยองนี่ แกงหน่อไม้ก่อนนะนะ แซ่บมันกินข้าวป่า <laughs> ว่าแซ่บไว้ก่อนเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นสายห่องเด้อพี่น้องเด้อสายห่องก็มีน้ำไหลอยู่นี่น้ำก็ใสๆเลย บรรยากาศมื้อนี้ก็ดีแฮงเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าฝนตกเนาะฟังเสียงน้ำไหลไปนำเวลายามฝนเนาะอันป่าไม้มันก็สิชุ่มนะใบไม้ก็เขียวบ่คือยามแล้งเด้แต่ยามแล้งธรรมชาติก็บ่อยากงามปานใดแหละ มันก็คือยังเห็นธรรมชาติงามอยู่ใบไม้เขียวแล้วก็น้ำไหล บรรยากาศมื้อนี้ก็คือดีแฮงนะ กินข้าวป่านะพี่น้อง จักสิได้จักบ่แหละเฮาดังไฟก็ท่ามกลางฝนริน ฝนพลอยหั้นนะ เพราะว่าเฮามามาช่วงยามฝนมาช่วงพายุเข้า อืม ไฟแฮ่งติดผัดฝนแฮ่งตกเด้อบัดนี้
โอ้ ลงมาแล้วจ้า
ฝนตกหยี่ๆไปนี่นะ
หาตัดไม้มามันเลย
บ่เป็นตาสิได้กินแหละแกงหน่อไม้เฮามื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย น่าสิดังไฟบ่ได้นะแต่ว่าสิดังได้จักดังบ่ได้แหละหลานดังอยู่ ถ้ามันดังบ่ได้เราก็สิบ่ได้แกงพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเป็นยามฝนหั้นนะหนึ่งมาแล้วพื้นเราเปียก สองมาก็ฝนตกอยู่เวลาเราดังไฟมันก็บ่ติดเนาะมันก็แบบว่าติดก็ติดยากแหละพี่น้องคือที่เห็นเนาะติดติดยากไฟนะ สิได้กินอยู่บ่มื้อนี้หมดแกงหน่อไม้นี่
โอ้ได้กิน
เฮาบ่มีเคียงบ่มีหยังพี่น้องเฮาก็ ตัดลักเฮ็ดอัน เฮ็ดลัก ลักอัน เฮาสิปรุงหม้อ นี่อันนี้ความรู้นี่ได้นำได้มานำบ่าวชีหอมเด้อบ่าวชีหอมพาเฮ็ด แต่เก่าชาว Sopha ก็คิดยากเนาะว่าเฮาสิเฮ็ดแนวใดเฮาไปถือเคียงมา เฮาคิดว่าเฮาสิบ่ได้กินแล้วหน่อไม้มื้อนี้ <laughs> พื้นก็เนาะมันเปียก
นี่คือ
เด้นาง ยองยานางบ่ ทางยองยานางพ้นกระตกเนาะ อันนี้น้องลำยองนี่มีเอส เอสซีขอมาตลอดมาให้ถ่ายนี่ฮะก็สิมีโอกาสถ่ายนำกัน แต่ละมื้อนี่ก็เพิ่นก็ไปโรงเรียนเนาะ โรงเรียนก็บ่ได้ค่อยได้ถ่าย จักจืดจักบ่จืดแล้วพี่น้องแต่ว่าเฮานี่หิวข้าวแห้งแล้วเนาะเฮาสิไปแกงเลยมีน้ำยานางใส่ก่อน ลงไปไผก็บ่อยากลุกปานใด ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ แกงหน่อยมื้อนี้ฝีมือสาว Sopha กับน้องลำยองเด้อ จักสิเป็นจั่งใดแหละ นี่มื้อนี้ฝีมือเฮาสองคนเนาะนางเนาะ
บ่นะ
ผักขะแยงอิหยังเฮาใส่ไปเทียมหอยเนาะนางเนาะ ใกล้สิได้กินแล้ว โอ้เป็นตาแซ่บ ใกล้สิได้กินได้ได้พี่น้องแกงหน่อไม้เฮานี่ หิวข้าวเลยเนาะ ใส่ข้าวเบื่อหลายหลายจนเหนียว เอาใบตองจับคันบ่หม้อร้อน ซุปกระเทียมหอยแล้ว
เอาบ่วงไปล้างเนี่ยไปลงมาให้เรา
วงกะทิหลายผง
เอากู ไปเด้อไปล้างเด้อ เด้อ
เฮาก็สิตักใส่เฮ็ดสองถ้วย
หิวข้าวแล้วบ่นาง
อือ
หน้าซีบูดๆ ทางหลังผู้ปอกหน่อไม้ถาทางหลังผู้เพิ่นหิวข้าวบ่หรือบ่ทางหลังกะ
ป้านใส่
มามา มาได้พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อบัดนี้หิวข้าวหิวน้ำเลย
ไปตั้งเขาเนาะ
เป็นกัน แซ่บบ่ทน
แซ่บแซ่บ หิวข้าวพี่น้องแซ่บแซ่บ
อีกหน่อยจะพากันหิวข้าวแซ่บบ่ย้อน
อืม อ่ะ ข้าวเจ้าเขาเจ้าหามไปเล่นกันกินกัน เก่งทำไม
หิวข้าว
บอกไปเลยนะ
เขาดิ ลุกไปล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
หลามาไหม
ครับ
บัว
อ๋อมีแต่ทีมงานหิวข้าวเลย มีช่องคนหาหน่อไม้เก่งขนาดเลย
ให้เอาให้ไง เหรอ
รถไฟเข้ามากินข้าวกับอิ่มใส่ไม่ได้นี่
แล้วตัวไทย มีการขาว
ไปกินอยู่เพื่อนนี่ ผมหมดแน่นอน มีแต่คนหาหน่อไม้เก่งๆ เป็นขนาดเนาะ
จับนั่งเลย
ได้ไหม ฮะ ก็จะเกลือ เกลือบุเปื่อย
แกงหน่อไม้ต้องใส่ข้าวเบื่อหลายพี่น้องเอ้ยสิแซ่บ
มันเขาอยู่ป่าก็ได้กระแซบ โชเฟอร์รถนี่คนลาว วันคนเวียด <laughs> อันนี้กำลังอยากกินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยได้นี่ มามาเบิ่งผลงานเฮาได้มื้อนี้หน่อไม้เฮา
มาพี่นี่ตังนี่ห้ามาพันนี่ตัง
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้ว
ห้ามาพันนี่ตังนะ
นี่ นี่ก็หน่อไม้หน่อไม้หมดเลยได้นี่อยู่
นายย้อนลูกก่อน
นี่ตังนะไม่เท่า
ข้างพุ่นนี่
โมน้ำมันหักแล้วเด้อ
แล้วก็สมาชิกนี่
ขอให้
พากันหิวข้าวเพราะว่าเขากินข้าวเช้าเด้มานี่ก็เป็นตอนบ่ายเลยอันนี้ก็เป็นบรรยากาศมาหาอยู่หากินมื้อนี้เนาะหน่อไม้เฮาก็พอได้กินพี่น้องเฮาถือรถมาก็สะดวกสบายเพราะว่าเฮาบ่ได้หาบหนักนะคันเฮาหาบมันหนักได้เพื่อมือหอนเฮือนโหเฮาก็เลยใส่รถมาเอาสบายเฮาหามาหากะ เฮาหานี่เฮาหาเมื่อไว้เฮ็ดทงเด้อพี่น้องเฮ็ดทงไว้กินยามแลงเพราะว่าหน่อไม้นะมันสิหมดยามมันเลยได้สำหรับวิดีโอนี้เป็นจะได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาว Sopha เด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าบ๊ายบาย